นางลำนางลำมีจักคนเนาะค่ะ มีสิบคน โอ้นางลำกับบ่เมื่อยเนาะ บุญฮอดยอดเกี้ยว ทางไกลเลี้ยวกะเที่ยวมาหากะย้อนบุญวาสนา สู่พลาให้มาจองนาวหอดมือสมมา บูชาพลับนับเป็นบุญเฮา ตามฮีตามคองเอ็ดน้ำผู้เฒ่ามาพ่อผู้บ่าว อ่อนซ้อนเด อาย บิวจิตรฉรีญาต้องบอกว่ามือนี้เป็นมือที่ ภูมิใจและกับดีใจที่สุดในชีวิตของศิลปินหมอลำคนหนึ่งค่ะที่ได้มาร่วมการร่วมงานได้ได้ไม่รวมบุญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนำพี่น้องขอนแก่นนะคะ บิวจิตรฉรีญาเป็นคนอุบลราชธานีแต่ว่าได้มารวมประเพณีเฮพลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องขอนแก่นนะคะได้มาเอาบุญนำพี่น้องขอนแก่นถือโอกาสนี้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานพี่น้องขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ ฝากจากคนในเอาอาจารย์บิ๊ก
ว่าแม่นเว้าผู้เดียวสิแล้ว <laughs> เป็นบุญมูได้เฮาสองคนครับผมอ่าได้รับอ่าทางคำสั่งจากท่านเจ้าอาวาสเนาะ เพิ่นให้ประพันธ์เพลงว่อนหักบุญพลับ ผู้ใดห้องเพิ่นกับว่าเอาเพิ่นอยากได้บิวจิตรฉรีญาห้องแมนครับก็เลย ประจบเหมาะกับครบห้าร้อยปีองค์พลับพอดีบุญหลายสายยาวบิ๊กภูมิลินบิวจิตรฉรีญาบิวจิตรฉรีญาเมื่อกูเอิญซื้อมึงแอบได้เอิญผิดย่ำนั่น แนวนักห้องพี่บ่าเนาะ ฝากเนี่ยฝากตัวครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณสุขูสุคนมาเอาบุญร่วมกันเนาะคุณบิวเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งขั้นพอกันอยู่ใสพอบิวพอบีกะเอิญใส่เนเด้อฝากไปลูกไปหลานเจ้าขอนแก่นมือนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ไอ้ไปเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบัดนี้ เฮ้ย